สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยมีการอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวออกมาในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณหมู่บ้าน Staromaiors'ke ครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย มีการรายงานความเคลื่อนไหวออกมาล่าสุดครับว่ากองกำลังของทางรัสเซียได้มีการโถมกำลังเข้ายึดพื้นที่บริเวณทางตอนใต้ของหมู่บ้าน Staromaiors'ke ทำให้กองกำลังของทางยูเครนนะครับที่อยู่บริเวณทางตอนใต้ของหมู่บ้านตรงนี้ครับต้องมีการถอนกำลังบางส่วน มาตั้งหลักบริเวณทางเหนือของหมู่บ้าน Staromaiors'ke ทำให้พื้นที่ประมาณครึ่งหนึ่งของหมู่บ้าน Staromaiors'ke ณเวลานี้กลายเป็นแนวปะทะระหว่างทางรัสเซียกับทางยูเครน ถึงกระนั้นครับกองกำลังของทางรัสเซียเนี่ยยังไม่สามารถเคลื่อนกำลังลุกเข้าไปในตัวหมู่บ้านได้ ทางรัสเซียนะครับมีการตึงกำลังอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำซึ่งเป็นแม่น้ำนะครับที่คั่นระหว่างยูโรไชเน่กับ Staromaiors'ke จากข้อมูลของแหล่งข่าวนะครับบอกว่าการตีโต้กลับของทางรัสเซียในครั้งนี้ ทางรัสเซียพยายามเข้ายึดเนินสูงที่มีความได้เปรียบด้านพื้นที่ทำให้แนวป้องกันของทางยูเครนที่อยู่บริเวณทางตอนใต้ของหมู่บ้าน Staromaiors'ke ต้องมีการถอนกำลังบางส่วนออกจากแนวปะทะ ซึ่งสถานการณ์การปะทะบริเวณหมู่บ้าน Staromaiors'ke นะครับยังไม่มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวออกมาจนถึงตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สามสิบ กรกฎาคมโดยทางรัสเซียนะครับพยายามที่จะผลักดันทหารยูเครนให้ออกจาก Staromaiors'ke เพราะหากทางยูเครนนะครับสามารถลุกลงมาทางตอนใต้จนถึงซาวิสนีได้ยูโรไชเน่เนี่ยจะถูกตีขนาบทันที ตอนนี้ครับการรบของทางรัสเซียก็คือเข้าตี Staromaiors'ke เพื่อไม่ให้ยูโรไชเน่นะครับต้องรับศึก สองถึงสาม ด้านสถานการณ์ในหมู่บ้าน Staromaiors'ke ในปัจจุบันครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นทั้งทางรัสเซียสามารถเข้าไปยึด Staromaiors'ke คืนได้ หรือทางยูเครนเนี่ยสามารถผลักดันทหารรัสเซียที่ตีโต้กลับมาให้ถอยร่นและเข้าไปควบคุมหมู่บ้าน Staromaiors'ke ทั้งหมดอีกครั้งรวมไปถึงจะเข้าปิดล้อมยูโรไชเน่สถานการณ์นะครับสามารถเกิดขึ้นได้ทุกอย่างณเวลานี้การสู้รบที่หมู่บ้าน Staromaiors'ke ในปัจจุบันนะครับถือว่าเป็นแนวรบที่มีการปะทะกันอย่างหนักอีกจุดหนึ่งเราก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับว่าการตีโต้กลับของทางรัสเซียที่เกิดขึ้นบริเวณทางตอนใต้ของ Staromaiors'ke ที่เข้าปะทะกับแนวรุกของทางยูเครนที่เข้ามาปลดปล่อย หมู่บ้าน Staromaiors'ke นั้นจะมีความเคลื่อนไหวยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันครับ โดยข่าวความเคลื่อนไหวหลักๆครับเกิดขึ้นที่หมู่บ้าน Staromaiors'ke ส่วนจุดอื่นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันในคลิปต่อไป เนื่องจากวันนี้แอดมินต้องไปทำธุระต่อนะครับ จึงขอนำเสนอข้อมูลแค่ตรงหมู่บ้าน Staromaiors'ke ก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาอัปเดตให้ทั่วทั้งแนวรบเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ